สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับแอดมินก็ พยายามเลือกโพยนะครับที่แม่นๆนะครับโพยที่น่าสนใจมาลงให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมหรือว่าท่านที่ท่านเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับผม อ่าสองโพยประจำนะครับที่ลงในช่องนะครับตอนนี้ออกมานะครับแอดมินก็รีบลงให้เลยเดี๋ยว วันนี้โพยไหนที่รีบที่ออกมามีจะรีบลงให้ทันทีนะครับผมถ้าเจอปั๊บลงปุ๊บลงปั๊บลงปุ๊บนะครับอ่าสองโพยนะครับที่ออกมาตอนนี้นะครับอ่าเราลองเอามาจับกันนะครับอ่าจับกันนะครับสองสองโพยนี้นะครับของอาจารย์ดุ่ย ภรัญนะครับที่แม่นอยู่แล้วนะครับเป็นหนึ่งในอาจารย์ดังอาจารย์ดังที่แบบเป็นแบบรวมเลขดังอะไรเงี้ยอืม ก็ให้มาแล้วนะครับแล้วก็กุยซอกเก้าหรือว่าฟ้าใหม่นั่นเองนะครับก็ให้มาแล้วนะครับผมอ่ะลองดูนะครับของอาจารย์ดุ่ย ภรัญให้ตัวไหนบ้างนะครับผมมีเจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดสาม เจ็ดแปดแล้วก็หนึ่งแปดนะครับอ่าเราของที่กุยซอกเก้านะครับกุยซอกเก้าอ่าเราขยับมานิดนึงแล้วกันอ่ะ กุยซอกเก้านะครับมีเอ่อ แปดหกหนึ่งนะครับ หกหนึ่งนะครับ สองห้าแปด ห้าแปดนะครับแปดห้าศูนย์ ห้าศูนย์นะครับ ห้าศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดนะครับแปดสี่หนึ่งนะครับสี่หนึ่งนะครับ แปดสี่สองนะครับอ่านี่ก็จะเป็นสี่สองด้วยนะครับผมอันนี้คืองวดหนึ่งมีนาคมนะครับของอาจารย์ดุ่ย ภรัญและก็กุยเซาะกาวนะครับอ่าต่อมานะครับเรามาดูกันว่าตัวไหนที่ชนกันบ้างนะครับของสองโพยนี้นะครับที่ออกมานะครับเราจะได้เป็นตัวเน้นได้เนาะ ว่าถ้าถูกทั้งสองโพยเลขไหนล่ะที่ออกนะครับผมอ่ามีดูนะครับอ่า เราจะดูนะอ่ามีเจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์ชนอ่าชนที่ศูนย์เจ็ดตรงนี้เลยนะครับก็คือชนเต็มๆเลยนะครับสามตัวด้วยนะครับผมอ่า อันนี้ก็ชนไปที่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับผมอ่าเจ็ดสามมีหรือเปล่านะครับไม่มีนะครับเจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปดไม่มีนะครับผมหนึ่งแปด หนึ่งแปดไม่มีแต่ว่าหนึ่งแปดก็จะคล้ายๆอยู่ตรงนี้แหละแปดหกหนึ่งเนี่ยคล้ายๆกันนะครับก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมอ่า โดยรวมแล้วตัวที่ชนจริงๆนะครับก็มีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับผมเดี๋ยวเราค่อย ดูโพยอื่นอีกทีหนึ่งนะครับว่าเลขไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับแต่ว่าถ้าโพยเนี้ยถ้าออกนะครับถ้าออกแล้วถูกทั้งสองโพยเลขเดียวคือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับผมอ่านี่ก็คือภาพรวมนะครับของจันทร์ภรันแล้วก็กุยซอกกาวที่แอดมินเอามาเลือกลงให้ก่อนนะครับพอดีโพยนี้ออกเร็วนะครับมินก็รีบลงให้เลยนะครับผมเดี๋ยวโพยไหนออกมาแอดมินจะมารีวิวนะครับมาเจาะกันอีกทีว่าอันไหนน่าสนใจนะมาจับกันแล้วตัวไหนบ้างน่าสนใจนะครับอืม อ่ะอันนึงนะครับสูตรของเราตามสูตรของเรานะครับห้าหกเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดมาหนึ่งตัวห้าหกเจ็ดมาหนึ่งตัวบนนะครับในชุดสามตัว เอ่อหลังจากที่ มีหลุดไปหนึ่งงวดนะครับแต่ว่าต่อมาก็เข้าห้ากับเจ็ดอีกนะครับผม อ่าดูสูตรหนึ่งนะครับสูตรห้าหกเจ็ดอ่าดูนิดนึงนะเออก็เข้าครับเอ่อสูตรนี้ก็คือเข้ามายี่สิบเอ็ดจากยี่สิบสองงวดมีหลุดงวดเดียวครับงวดที่เป็นสามศูนย์แปดแค่นั้นนะครับ ที่ผ่านมานะครับยี่สิบ สองงวดนะครับหลุดหนึ่งงวดนะครับเป็นถูกหมายยี่สิบเอ็ดงวดก็คือต้องมีเลขห้า เลขหก เลขเจ็ดอยู่ด้วยนะครับใน ในโพยในในชุดสามตัวนะครับผมอ่า ฉะนั้นเราดูนะครับอ่าเจ็ดนะครับตัวนี้ก็คือมีเจ็ดนะน่าสนใจนะเจ็ด เจ็ดน่าสนใจเลยนะครับผมเพราะว่าชนเจ็ดศูนย์นะแล้วก็มีเลขเจ็ดนะก็ให้ตัวเจ็ดน่าสนใจนะครับอ่าในเอ่อห้าหกเจ็ดมาหนึ่งตัวนะครับตัวที่น่าสนใจก็เป็นเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดสามก็คือมีเจ็ดหมดครับหมดว่าหนึ่งแปดจะไม่เข้าในชุดบนนะครับผมในชุดบนสามตัวบนนะครับผมแต่ว่าเจ็ดอยู่ด้านหน้าก็ไปได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือภาพรวมนะครับแล้วก็ ตัวเน้นของเราก็คือตัวดับตัวดับเน้นของเราก็คือดับสี่นะครับดับสี่นะ ดับสี่จะไปต่อได้หรือเปล่านะครับตามที่เราดูกันนะครับตามสูตรของเรานะครับสูตรดับสี่นะครับสิบเอ็ดงวดบนล่างสี่ไม่มีสี่มาเลยนะครับของช่องสีชมพูนะครับ ก็ไล่เรียงไปนะสี่ไม่มาเลยนะครับถ้าอาจารย์ท่านไหนนะครับที่จะให้สี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ดับเรียบนะครับทุกอาจารย์ที่ผ่านมานะครับอาจารย์ให้สี่ดับเรียบหมดเลยนะครับทั้งบนทั้งล่างเลย เอ่อโดยที่สิบเอ็ดงวดแล้วนะครับบนล่างไม่มีมาเลยนะครับอ่านี่ก็คือภาพรวมนะครับผมโดยภาพรวมนะครับของอาจารย์ดุ่ย ภรัญก็กุยซอกกาวแล้วก็รวมไปถึงตัวเลขไหลนะห้าหกเจ็ดนะครับผมสูตรของเรานะครับช่องสีชมพูนะครับแล้วก็เลขดับนะครับดับสี่นะครับก็สูตร ของเราเหมือนกันนะครับช่องสีชมพูเราเหมือนกันอ่า นี่คือภาพรวมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ